โอ้โหปี๊ดครับปี๊ดดึงคันขึ้นตรงๆตั้งคันขึ้นโอ้ยตัว
ใหญ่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 
ตั้งคันขึ้นบอกตั้งคันขึ้นเออ
ให้คันงอเอองั้นอ่ะ เยอะมาเยอะมาแบบ
อย่าให้สายหย่อนอย่าให้สายหย่อน
ถ้าหย่อนจะเกิดอะไรขึ้นพ่อ
ถึงจะหลุด
โอ้โหสายใหญ่ครับตั้งขึ้นตั้งขึ้น
Fishing hook fishing hook นึกถึง fishing hook ไว้เยอะเยอะ เยอะมาทางซ้าย
เออซ้ายไว้ซ้ายไว้ไปทางซ้ายเออ
ซ้ายวิ่งมาเยอะมาขวาปลาปลามาซ้ายเยอะไปขวาสิเออ ตั้งคันขึ้นให้คันงอเออ เออเยอะ
ตั้งคันไว้อย่าให้คันอย่าให้สายหย่อนเออเก่งเก่ง
เยอะไปทางซ้าย
เก่งขนาดเด็กยังตกได้ครับตั้งคันขึ้น โอ้โห ul ครับ ul ครับทำพิษแล้วครับทำพิษเด็กครับตั้งคันขึ้นอย่าลืม เออ
มามาลากมาซ้ายแปะข้างตลิ่ง
ลากมาซ้ายซ้ายไปทางซ้ายเออ โอ้โหโดดครับโอ้โหสวยช็อตที่สวยมากครับ
ลากขึ้นตลิ่งลากขึ้นตลิ่งเลยไม่ต้องหมุนแล้วไม่ต้องหมุนแล้วลากขึ้นตลิ่ง
แปะไว้โอ้โห โปรดึงเข้าไว้ดึงแปะไว้
ดึงอีกดึงมาอีก
ดึงต่อไม่ไหวแล้ว
ดึงดึงขึ้นตลิ่ง
ดึงไปทางซ้ายดึงไปทางซ้ายดึงไปทางซ้ายซ้ายอยู่ไหน
ดึงมาแปะขึ้นตลิ่งเนี่ย
ดึงไปหาทางลุงอ่ะดึงมาแปะทางลุงอ่ะเออดึงไป
ดึงขึ้นตลิ่งให้ได้
มันหนักเกิน
ดึงดึงเออแค่นั้นแหละ
เออโอ้โห <laughs> จริงปีเลยอ่ะไปทืนคันตรงนู้นพ่อจะถ่ายวีดีโอ
ไปหันหน้ามาหา หันหน้าไปหานู่น
เนี่ยโอเคชูมืออ่ะยิ้มหน่อย โอเคพอละ เดี๋ยวถ่ายรูปทีหลัง